เอ๋มิราเคลื่อนไหวล่าสุดชาวเน็ตออกตัวแรงรู้เลยเม้นถึงใคร ก็เป็นอีกหนึ่งสาวดังที่หลายคนรู้แล้วก็ส่งกำลังใจ support เธอมาโดยตลอดสำหรับเอ๋มิรา อดีตภรรยาของครูไพบูลย์เราสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเธอได้ผ่านทางโลกโซเชียลเผยเรื่องราวดีๆที่ประสบความสำเร็จโมเมนต์ครอบครัวที่แสนจะอบอุ่น และล่าสุดก็ได้เคลื่อนไหวแชร์โมเมนต์ดีๆน่าชื่นชม โดยเธอได้มอบเงินเป็นของขวัญวันปีใหม่ให้กับคุณตา โดยช่วงเวลาที่เธอเคลื่อนไหวแชร์มานี้ ตรงกับช่วงเวลาที่อดีตสามีมีข่าวร้อนแรง ถูกพูดถึงอย่างมากในตอนนี้ จนชาวเน็ตมาคอมเมนต์แรงมากบอกว่า ค่อยสาใจ ข้างมือนี่แหงเอเอ้ย ไวทันตา แม้จะช้าไม่ทันใจ แต่กาลเวลาก็ได้ทำหน้าที่ของมันได้เต็มสูตร น้องเอ๋คะฟ้ามีตาแล้ว เห็นข่าวทางโน้นยังคะ เนอะเนอะเนอะน้องเอ๋น่าจะเห็นแล้วทางเรา โคตรจะสะใจเป็นต้น